หก เรื่องที่มือใหม่ต้องรู้ก่อนเล่น The Forge ถ้าไม่อยากพลาด หลายคนคงได้เห็นเกมที่มาใหม่และเป็นกระแสมากๆสำหรับตอนนี้ไปแล้วอย่าง The Forge ซึ่งตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่หลงเข้าไปในโลกแห่งการตีเหล็กนี้ และผมก็เชื่อว่ามีอีกหลายคนที่สนใจ ซึ่งผมอยากจะบอกคุณก่อนว่า The Forge ไม่ใช่แค่เกมขุดหินโง่ๆ แต่มันคือเกมบริหารทรัพยากร ถ้าคุณก้าวพลาดตั้งแต่การเลือกเผ่าหรือซื้อที่ขุดผิดอัน คุณอาจจะไปได้ช้ากว่าคนอื่น วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังว่าก่อนคุณจะเล่น The Forge มีอะไรที่ต้องรู้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ หนึ่ง Gameplay เกมนี้ไม่ได้มีดีแค่การตีเหล็กทำของทำชุด หรือแค่ขุดหินไปวันๆ แต่คุณจะต้องคอยต่อสู้กับเหล่าศัตรู และเคลียร์ quest ของ เอ็น พี ซี อุปสรรคเหล่านี้จะทำให้คุณสามารถไปได้ไกลมากขึ้น หาของได้มากขึ้น และเก่งมากขึ้นนั่นเอง สอง วิธีการเล่น เกมนี้มีวิธีการเล่นที่เข้าใจง่าย ซึ่งเป้าหมายหลักของคุณคือการไปขุดแร่ และนำมันมาสร้างอาวุธสร้างชุดเกราะเพื่ออัปเกรดตัวเองให้เก่งขึ้น โดยนอกจากของที่สร้างเราก็จะต้องพัฒนาเลเวลและฟาร์มเงินด้วยเช่นกัน สาม ระบบเผ่า เกมนี้มีเผ่าให้คุณได้สุ่มเพื่อเพิ่มความเก่งของคุณตั้งแต่แรก แต่ว่าตั๋วสุ่มเผ่านั้นมีจำกัด ซึ่งปัญหานี้จะหมดไปแน่ถ้าคุณเป็นสายเติม แต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเติมเกมได้ตลอด คำถามคือแล้วจะทำยังไงล่ะ จากข้อมูลสถิติ เผ่าที่คุณควรเล็งไว้ถ้าอยากจะเทพจริงๆ คือ Demon หรือ Angel แต่เดี๋ยวก่อน สำหรับมือใหม่การจะสุ่มหาของระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นเกมมันยากเกินไป สิ่งที่ผมแนะนำคือ Dwarf ถ้าสุ่มได้อันนี้เก็บไว้เลยครับ เพราะมันมี skill Gift Miner เพิ่ม damage การขุดเหมือง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเผ่าที่ดีที่สุดในการเคลียร์ทางช่วงต้นเกม ซึ่งนอกจากนี้ยังมีกอบลิน อย่าดูถูกตัวเขียวๆนี้นะครับ ถ้าสุ่มได้ช่วงแรกให้ใช้ประโยชน์จาก skill Bargain ที่ลดราคาของในร้านค้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้จังหวะนี้กว้านซื้อ pickaxe แพงๆ แล้วค่อยเปลี่ยนเผ่าทีหลังประหยัดเงินได้เป็นแสน อย่าฝืนหา Demon ตั้งแต่แรก ถ้าได้ Dwarf หรือกอบลินให้หยุดและเริ่มเล่นทันทีครับ สี่ การตีเหล็ก มาถึงหัวใจของเกมนั่นคือ The Forge หรือการตีอาวุธ หลายคนตกม้าตายตรงนี้เพราะทำมั่วๆ แต่อาวุธจะกากหรือเทพมันอยู่ที่มินิเกม การตีขึ้นรูปนี่คือเกม rhythm ครับ รอให้จังหวะวงกลมใหญ่มันหดลงมาทับวงกลมเล็กแล้วคลิก ถ้าทำ perfect ได้ทุกครั้ง คุณมีโอกาสได้โบนัส stat หรืออัปเกรดระดับความหายากได้เลย และคำเตือนอย่าผสมแร่มั่วเด็ดขาด การเอาแร่ระดับ Mythical ไปผสมกับ stone จะทำให้ค่าเฉลี่ยคุณภาพลดลง ใช้แร่ที่เกรดเดียวกันตีเสมอครับ ห้า การซื้อ pickaxe เริ่มต้นเกมเก็บเงินแล้วซื้อ Stonework Pickaxe ที่อยู่ใน Inner Cave ทันที ข้ามพวก Iron Gold Bronze ไปให้หมด Stonework อันเดียวมีพลังขุด สามสิบสาม เพียงพอที่จะเจาะหินทุกก้อนในเกาะแรกแล้วครับ และต่อมาอย่าเพิ่งซื้อของแพง ให้เก็บเงินยาวๆจนไปถึงเกาะ Forgotten Kingdom แล้วข้ามไปซื้อ Mithril Pickaxe ราคา หกหม มื่นเจ็ดพันห้าร้อย เลย ทำไมต้องอันนี้ เพราะมันมีค่า luck ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังทำลาย แปดสิบ ซึ่งเป็นเงื่อนไขขั้นต่ำในการขุด Basalt Vein เพื่อหาอัญมณีครับ จำไว้นะครับ Basalt Vein คือกุญแจสำคัญ มันคือหินเดียวที่ drop Ruby Emerald Diamond ที่ต้องใช้ใน quest ราชากอบลิน ถ้า pickaxe คุณไม่ถึงขั้นนี้ คุณจะจมปลักอยู่ที่เดิมไปอีกนาน และสุดท้าย หก ประตูสู่ End Game เป้าหมายสูงสุดของมือใหม่คือการปลดล็อก Goblin Cave ครับ เพราะในนั้นมีแร่ทรัพยากรที่ไม่มีวันหมด แต่การจะเข้าไปได้คุณต้องผ่าน quest หน้าเลือดของ Goblin King เขาจะไถเงินและอัญมณีจากคุณเยอะมาก รอบแรกเงิน ห้าพัน รอบต่อมาใช้ Topaz Diamond Emerald และสุดท้ายคือ Ruby เทคนิคคือให้ใช้ Mithril Pickaxe ไปขุดที่ Ruin Cave และใช้สูตร Visible Check คือขุดหินไปครึ่งหลอด แล้วดูว่าแร่ที่โผล่ออกมาใช่อัญมณีที่เราหาไหม ถ้าไม่ใช่ให้ย้ายก้อนทันที อย่าเสียเวลาขุดจนแตกวิธีนี้จะช่วยให้คุณหาของ quest ได้เร็วกว่าคนอื่น สองถึงสาม เท่าครับ เอาละครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ หก เรื่องที่มือใหม่ต้องรู้ทุกคนชอบไหมครับ ถ้าคุณชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ และใครที่มีเทคนิคการฟาร์มเงินเจ๋งๆ คอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้านล่างได้เลยครับ เราจะเทพไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปฟาร์ม Demonic Pickaxe ต่อแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ